วันนี้ใส่มะอึกด้วยนะคะ อร่อยมากค่ะ มันจะรสกลมกล่อม มะอึกก็คือที่สวนเราเองนะคะ เราจะเก็บใหม่ๆเลย นี่ค่ะมะอึกนะคะ อร่อยมากค่ะ ใส่ส้มตำนะคะ นี่ มาทานด้วยกันค่ะ ครกนี้แซ่บมาก น้ำปลาร้าต้มนะคะ น้ำปลาร้าสุกแล้ว ตำซั่วค่ะ